สวัสดีค่ะทีมงานนะคะ หรือว่าใครก็อาจจะคุ้นเสียงกันก็คือปอปอใน live stream นั่นเอง แล้วก็ตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะว่า ใครทายผลแชมป์ถูก 5 ผู้โชคดีจะได้รับชุดหิ่งห้อยเกาะจันทร์ก็จะเป็นชุดสีเขียวแบบนี้นะคะ 5 คนนะคะ ส่วนท่านอื่นๆก็จะได้รับเป็นยาเปลี่ยนอิมภาสารยาปูหิมะแล้วก็ยาจืดเฉินพิเศษนะคะ ทีนี้แชมป์ของเรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับไคโรด้วยนะคะ ที่สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากกับเหลาสวนมะลินะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าปอเนี่ย เชียร์ไคโรนะคะ เพราะว่าถามว่าเพราะว่าอะไรทีมงานลำเอียงหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะ ในคอมเมนต์รันเฮียเหลาเยอะมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ากำลังใจเฮียเหลาเนี่ยล้นหลามเลย แต่ว่ากำลังใจของไคโรก็ไม่แพ้กันนะคะ ด้วยความที่ว่าตอนนั้นนักพากย์กิตติมศักดิ์ของปอก็เชียร์เฮียเหลานะคะ เพราะฉะนั้นปอก็เลยต้องเชียร์ไคโรนะคะ แล้วจะบอกว่าทายถูกอีกแล้วอ่ะ ชิงอันดับ3นะคะ เฟยหลงเฉิงนะคะ ที่ปอเชียร์ก็ทายถูกโอ้โหถ้ามีจัดแข่งคราวหน้าปอเปิดโต๊ะดีไหม <laughs> ปอเปิดโต๊ะน่าจะรวยนะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อละ เดี๋ยวเรามาดูอันดับ3กันดีกว่า เออไม่ใช่อันดับ3ดิ มาดูกันดีกว่าว่า5ผู้โชคดีของเรานะ ใครจะได้แชมป์ ใครจะได้แฟชั่นโอ้ ขออภัยนะคะ เพิ่งฟื้นจากงานเมื่อวาน ลุย 5 คน ชิวมากใครนะ สราวุธ ศรีแสนทวีศักดิ์ ถ้าเกิดว่าปออ่านชื่อหรือนามสกุลใครผิดปอขอโทษด้วยนะคะ พอดีภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษมันดิ้นได้ โอเค คนที่2เดี๋ยวรีมูฟคุณทวีศักดิ์ออกก่อน เดี๋ยว นั่นนามสกุลเขาหรือเปล่า คุณสราวุธนะคะ โอเค คนที่2นะคะ คิวซัมเกอร์ คนที่2ต่อไปคนที่3นะคะ สิงห้าสิงห้า แอมหมู แมกก้า อันนี้ปะ โอเคค่ะ คนสุดท้ายนะคะ ที่จะได้รับชุดอะไรแล้วนะ แสงหิ่งห้อยเกาะจันทร์นะคะ โอ้โห ชื่อยาวอ่ะ จำไม่ได้ ความจำไม่ดีซะด้วย เอาล่ะ คนสุดท้ายแล้วนะคะ 5 รางวัลของเรา 1 2 3โอ้โห เฉียวมาก โอ้โห จตุพงษ์พมรตะ เอ๊ะ ชื่อคุ้นๆ นามสกุลคุ้นๆ ชื่อคุ้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าชื่อเหมือนจะซ้ำ แต่ว่านามสกุลคุ้นมาก คนนี้เหมือนจะได้เสื้อด้วยปะ พมรตะ ปอรู้สึกว่านามสกุลเขาคุ้นมาก ความจำไม่ดีอาศัยความคุ้นเอานะ อันนี้ก็จะเป็น 5 ผู้โชคดีที่จะได้รับแสงหิ่งห้อยเกาะจันทร์นะคะ เป็นชุดแฟชั่นนะคะ ส่วนผู้เล่นท่านอื่นๆที่ทายถูกแต่ว่าดวงไม่ดีนะคะ ก็จะได้รับเป็นยาเปลี่ยนเอมสาร ยาบุหิมะ แล้วก็ยาจืดเฉินแก่นจันทร์นะคะ ได้ติดมือไปแน่นอนนะคะ แล้วก็ แหม คุณโตโตโร่เพื่อนรักเนี่ยบอยเห็นว่าหลายวงล้อแล้วที่ว่ามันเฉียดไปเฉียดมาที่ชื่อเขานะคะ โอ้โห ลุ้นจริงๆเลยเชียว โอเค ถ้ายังไง ยังมีอีกหนึ่งวงล้อนะคะ ที่ว่าเรายังไม่ได้หมุนกัน แล้วก็วงล้อนั้นแจกแฟชั่น 10 รางวัลด้วยกันนะคะ โอ้โห แจกจุกๆเลย ปอปอจะถูกด่าไหมเนี่ย <laughs> ต้องบอกก่อนนะคะว่าของรางวัลนี้ปอคือปอแบบ ใจมันอยากให้อ่ะเนาะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถามหัวหน้าหรอกว่าใจเขาอยากให้ด้วยหรือเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพบกับวงล้อหน้ากันเลย เดี๋ยววงล้อนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย